ลอดใต้อุโมงค์อยู่ใกล้สนามบินอันนี้สวยดีมองไม่ค่อยเห็นนะย้อนแสงแต่สวย นี่นะคะ ร้านกาแฟที่สวยงามเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทัน เห็นไหมคะเพื่อนๆองค์ใหญ่มาก เทศบาลเชียงราย เห็นพระอาทิตย์ไหมเหมือนเราเห็นหงส์อีกแล้วอะ ตลาดเชียงรายนะจ๊ะ ก็ผักนะมีทุกอย่างเลย ที่เชียงรายมีของขายเยอะมากเลยนะ มีน้ำมะพร้าว มีหนังไก่ มีปลาซิว ปลาสลิด กล้วยอ๋อ เห็นไหมคะ กล้วยไข่ กล้วยหอมเต็มไปหมด ผลไม้สวยๆทั้งนั้นเลย เห็ดถั่วเหลือง เขาบอกผัดอร่อยนะผักที่ตลาด ราคาไข่ตอนนี้นะจ๊ะ ฟักแม้วทำแกงจืดอร่อย ผัดไข่อร่อย มีประโยชน์เยอะมากด้วยนะเนี่ย ดอกหอมที่นี่นะอ้วนมากเลยหอมเดินผ่านนี่แบบ ฝรั่ง หงเป่าซื้ออ๋อเป็นสีแดงนะคะ ข้างในกระเจี๊ยบนะคะเนี่ยอย่างดีเลย ปลาทูค่ะ ขนมไทยๆด้วย กล่องละ10 บาท ขนมห่อไส้หากินยากมากแล้วนะ ค่ะ อุ้ยทำน่ารักค่ะดูสิ อันนี้เขาเป็นตลาดตรงหอนาฬิกานะกล้วยน้ำว้าบ้านเหลืองมาก ขาย โลละ25นะ บอกให้เลยวิตามินซีสูงมากผ่ากลางใส่เกลือเลยอร่อยกล้วยที่เชียงรายนะคะ25 บาทกรุงเทพขาย40แล้วเราคนชอบทานทุเรียนฝรั่งจ้า ลองกองมีหอยแมงภู่ด้วยนะคะ3 ถุง 100นะเนี่ย เหมือนเขาต้มมาให้แล้วด้วยกล้วยหอมหวีเล็กนะคะ ที่นี่นะเขามีนะเขาปิ้งไว้เลยผักต้มไว้แล้ว น้ำพริกน้ำส้มด้วยนะจ๊ะมีกุ้งแบบนี้ดูคัพเค้กเขาสิเขาทำสวยจัง ลูกเล็กมากคือแบบเล็กมากก็มีมัน ขายนะกล้วยปิ้งกล้วยทอดมันทอด สงสารจังเลย
หวานมันค่ะ อันนี้กลอยคลุกมะพร้าว
อันนี้เขาเรียกข้าวเหนียวกลอยอันนี้กลอยคลุกมะพร้าว อันนี้อร่อย สวยไหมเพื่อนๆ อันนี้ให้ดูใกล้ๆหน่อยนะ ดูสิสวยไหม ดอกไม้ถวายพระวันนี้ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะฝนภาค่ะ